เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ซุ้มไม้เลื้อยของผมนะครับ จากท่อ PVC ครับ ผมลงต้นเสาวรสไปแล้วนะครับ 4 ต้นครับ นี่ เห็นไหมครับ เริ่มไต่ขึ้นมาแล้วครับ ส่วนเรื่องความคงทนแข็งแรงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ได้รู้กันแน่ๆครับ ต้องทดสอบก่อนครับว่าหลังจากที่ปลูกเสาวรสแล้วครับเสาวรสเลื้อยขึ้นไปแล้วนะครับ เต็มค้างแล้วค้างยังคงที่จะรับน้ำหนักได้ไหมนะครับ ส่วนเรื่องงบประมาณเดี๋ยวผมจะสรุปให้ในตอนท้ายครับ ก็ลองรับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่าผมได้รวบรวมเทคนิคต่างๆไว้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาที่เราต้องขุดลงไปว่าเราต้องทำไงบ้างครับ และก็รวมถึงจุดข้อต่อต่างๆเหล่านี้ครับ จุดตรงนี้ จุดตรงนี้ ส่วนโค้งครับ ว่าเราต้องทำไงให้ทุกเสาของเราสูงเท่ากัน จุดต่อทุกจุดใส่ลงไปเท่ากัน รวมถึงจุดเหล่านี้ครับ ช่องว่างระหว่างช่องครับ และเชือกขึงครับ ว่าเราต้องทำยังไงก็ขอให้รับชมจนจบครับ จะได้ไอเดียในการทำซุ้มไม้เลื้อยของเราแน่นอนครับ ไปรับชมกันเลยครับ อันนี้คือเป็นเสาของมันนะครับ เราจะใช้ท่อขนาด 1 นิ้วครึ่ง ฝังลงไปในดิน ก็เท ปูนลงนิดนึง เพื่อให้มันแน่นนะครับ และจากนั้นด้านบนเราจะมีข้อต่อ ตัวแปลงนะครับ จาก 1 นิ้วครึ่งใส่ลงไปแบบนี้ ท่อสี่หุนจะใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วมันก็จะโค้งเป็นซุ้มให้เรา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ท่อของเราวันนี้เป็น 1 นิ้วครึ่งความยาว 4 เมตรครับ ผมจะตัดเป็น 2 ท่อน ท่อนละ 2 เมตรนะครับ เพราะว่าผมต้องการซุ้มที่มันสูง สำหรับใครที่ต้องการซุ้มไม่สูงมากก็สามารถใช้ประมาณสัก 1 เมตรครึ่ง 1 เมตรอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ผมซื้อมาแค่ใบเลื่อยอย่างเดียวครับ เพราะว่าเลื่อยท่อ PVC ไม่ต้องใช้เลื่อยที่แข็งมากก็ได้ จากพื้นดินขึ้นมาผมจะให้สูงประมาณ 160 เซน ซึ่งผมจะฝังลงไปในดินประมาณ 40 เซนครับ เดี๋ยวเราต้องมาขุดหลุมกันครับ จากหลุมที่ 1 ก็มาหลุมที่ 2 ผมห่าง 100 เซนนะครับ ก็คือ 1 เมตร ตรงนี้ แล้วก็อีกหลุมหนึ่งคือที่ 200 นี้นะครับ ก็คือห่างกันหลุมละ 1 เมตรนะครับ โอเค ขุดให้ลึกประมาณ 40 เซน ครับ ตรงนี้บอกนิดนึงนะครับ พื้นข้างล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดค้างเราพอมันเสร็จนะครับ ถ้าเกิด ต้นไม้มันขึ้นมันอาจจะหนัก หลุมนี้อาจจะยุบก็ได้นะครับ ดังนั้นใต้หลุมนี้เราควรใส่หินหรือว่าเป็นแผ่นหินสักแผ่นหนึ่งนะครับรองไว้นะครับ จากนั้นก็ วัดระยะห่างจากเสาโน้น มาเสานี้ต้องห่างเท่ากันครับ นี่ผมวัดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมจะใส่หินลงไปครับ ตรงนี้ผมก็จะเทปูนนะครับลงไปครับ เป็นปูนเก่าครับ เริ่มแข็งแล้ว เสาที่1เราเสร็จแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นเสาที่2นะครับ เราต้องให้มันสูงเท่ากันครับ วิธีไม่ยากเลยครับ ถ้าใครมีระดับน้ำนะครับ ตัววัดครับ ก็สามารถวัดระดับน้ำได้เลยครับ แต่ผมไม่มีครับ ผมก็เลยนี่ ใช้ตัวนี้ครับ ไปซื้อมา 20 บาทครับ นี่นะครับ วิธีวัดของผมคือผมจะเอาอันนี้วาง แบบนี้ครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้วัด เราจะได้ความสูงที่ อย่างน้อยก็ใกล้เคียงครับ ต้องให้ระดับน้ำให้ตัวนี้อยู่ตรงกลางครับ นี่อยู่ตรงกลางตรงแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ความสูงที่ใกล้เคียงครับ ดูเสาครับ ให้ตรงกันนะครับ ผมเทปูนประมาณนี้ครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะเอาดินนี่เลยครับ ที่ขุดขึ้นมากบลงไปอัดให้แน่นครับ ผมจะทำแบบนี้ทั้งหมด 6 เสาด้วยกันครับ ตอนเทนี้ก็ดูเสาให้ดีนะครับ ต้องให้ตรงนะครับ เดี๋ยวพอปูนแข็งแล้วจะเลื่อนไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ครบทั้ง 6 เสาครับ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้มาทำใหม่นะครับ เพราะว่า ต้องรอให้ปูนแห้งก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำการประกอบซุ้มของเรากันนะครับ ปูนที่เราเทไว้แห้งแล้วครับ นี่เราจะเอาดินที่เราขุดไว้กลบลงไปนะครับ เมื่อเราได้เสาทั้งหมด 6 เสาแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะใส่อันนี้ลงไปครับ ผมก็จะทำการวัดก่อนครับ ลองวัดดูว่ามันลงไปได้ประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้ครับ ทำเครื่องหมายไว้ครับ สาเหตุที่เราต้องทำเครื่องหมายแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำเครื่องหมายครับ เราอาจจะใส่ลงไปแค่นี้ แล้วมันก็แน่นไม่ลงอีกเลย เราก็จะไม่รู้นะครับ เสาของเราก็จะสูงไม่เท่ากันครับ แต่พอผมทำเครื่องหมายไว้ ผมก็จะจำได้ว่าให้ลงไปประมาณไหน อันนี้นะครับ ผมก็จะให้ลงไว้ประมาณนี้ ผมก็จะทำเหมือนกันทุกเสาเลยครับ มันลึกได้ประมาณนี้ครับ ทำเครื่องหมายเอาไว้ เดี๋ยวเราจะได้ใส่ลงไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ทำทั้งสองฝั่งเลยครับ เดี๋ยวผมจะติดกาวด้วย สาเหตุที่ผมต้องติดกาวตัวนี้นะครับ กันค้างของเรามันดีด มันหลุดได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเข้าไปเท่ากันครับ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวทำการประกอบต่อครับ การประกอบนะครับอันนี้ที่ตั้งใจไว้ครับก็คือ เห็นเสาตัวนี้ไหมครับให้เสาตัวนี้ครับโค้งไปแบบนี้ด้วยนะครับนิดนึงครับ แต่ถ้าใครที่อยากได้เสาตัวนี้ตั้งตรง แล้วโค้งเฉพาะข้างบนครับให้ ลดขนาดความกว้าง ของตัวซุ้มลงครับให้มันเข้ามาใกล้กันแล้วมันจะโค้งสวยตัวนี้จะไม่งอนะครับแต่ของผมอยากได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกันเลยครับ ก็ใส่ลงไปแบบนี้ ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วก็ทำฝั่งโน้นครับ แล้วก็ใส่เสานี้ลงไปครับ อันนี้เป็นรูปหลังจากที่ผมวางเสาทั้ง6เสาแล้วก็ยึดตัวโค้งของซุ้มเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดเราวางเสาตรงกันทั้งหมดครับและก็ความสูงเท่ากันทุกอย่างเท่ากันครับมันจะเป็นระเบียบแล้วก็ดูสวยงามครับโค้งจะสวยมากเลยครับลักษณะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อครับ วันนี้เราจะทำซุ้มผักนี้ให้เสร็จกันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดท่อตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ครับยาวเส้นละ2เมตรครับ จากตรงนี้ มาตรงนี้ผมใช้ความห่างอยู่ที่50เซนติเมตรครับ ทุกเส้นนะครับห่างกัน50เซนนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับยื่นออกมาเท่าไหร่นะครับต้องให้เท่ากันครับจากนั้นก็ใช้ลวดผูกเลยครับ จากนั้นก็เก็บปลายลวดครับ แบบนี้ครับเป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ยึดด้วยลวดทั้งหมดแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากยึดลวดเสร็จทุกจุดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับช่องนี้ครับมันจะห่างเกินไปครับผมจะใช้เชือกครับ ขึง ดึงจากจุดนี้มาจุดนี้จุดนี้ไปจุดนี้ครับ ให้มันเป็นเหมือนตาข่ายนะครับ ขึงเชือกนี้แล้วแต่ความชอบนะครับของแต่ละคนเลยครับถ้าไม่อยากขึงก็สามารถใช้ท่อ PVC อย่างเดียวเลยก็ได้ครับผมก็จะใช้เชือกเป็นตัวยึดท่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ยึดเชือกให้แน่นเลยครับ จากนั้นผมขึงไปจุดนี้ครับ ดึงเชือกให้แน่นอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อที่จะได้ให้ท่อของเราตรงนี้นะครับที่เรายึดลวดไว้แน่นกว่าเดิมครับ เรียบร้อยครับมาจุดที่3ครับ จุดตรงนี้ครับ ลองดึงแบบนี้นะครับแล้วก็กดไว้แบบนี้ครับ เราจะทำการผูกตรงนี้1ครั้งครับ แล้วก็ มาจุดนี้ครับ ดึงให้ตึงเลยนะครับ แล้วก็มาจุดนี้ครับทำเหมือนกันครับกดเอาไว้ ดึงให้แน่นครับ ดูตาข่ายของเราเห็นไหมครับตึงมากครับ เมื่อผมทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ พอจะมองเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูไกลๆนะครับนี่ครับอยู่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นโรงรถของผมนะครับก็จะทำซุ้มนี้เป็นที่บังแดดครับกันแดดให้รถนะครับผลงานจากท่อ PVC ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับ ก็ออกมาประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube สวนผักพ่อครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำออกมาอีกนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ